ไม้งามตา สายน้ำสวยใส ป่าไม้ภูผา สุขสันต์เรื่อยมา หรรษาเสียจัง
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ฉันเป็นหมาป่า อยู่เพียงลำพัง มองหน้าแลหลัง อ้างว้างเดียวดาย อยากมีเพื่อนฝูง รุมล้อมข้างกาย แต่น่าใจหาย ไม่มีเพื่อนเลย
โอ้เจ้าหมาป่า อย่าเศร้าโศกเลย ฉันจะเฉลย บอกไขวิธี ถ้ามีน้ำใจ ผูกมิตรไมตรี เพื่อนรักมากมี ทวีมากมาย ดูอย่างตัวฉัน น้ำใจมากหลาย ไม่มีเสื่อมคลาย เพราะรักจริงใจ มาเถิดหมาป่า เฮฮาแจ่มใส แบ่งปันกันไว้ น้ำใจมากมี มาร่วมร้องรำ สำราญยินดี เพื่อนฝูงเปรมปรี สุขีเฮฮา
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงกว่างามีหูมีตาหางยาว
สวัสดีเราคือเจ้าป่า ราชสีห์ผู้กล้าอาจหาญเกินใคร เราขอบอกกล่าว เราขานบอกไข วิธีทำให้มีมิตรมากมี นอกจากน้ำใจไว้ผูกไมตรี เรายังต้องมีความกล้าคู่กาย กล้าดีกล้าเด่น กล้าเล่นมิคลาย กล้าเรียนกล้าได้ กล้าในทางดี
โอ้ใช่แล้วท่าน
โอ้ใช่แล้วท่าน
คุณธรรมข้อนี้
คุณธรรมข้อนี้ทำเถิดน้องพี่
ทำเถิดน้องพี่ มากมีสุขใจ
มากมีสุขใจ
เสื้อผ้าหน้าตา กายาสดใส ผมเล็บทั่วไป สะอาดโสภา อาบน้ำแปรงฟัน ทุกวันหรรษา ทุกวันเวลา อย่าลืมละเลย ฮิปโปขอกล่าว เอ่ยถ้อยเฉลย ข้าขอชมเชย สะอาดสดใส ผู้ที่สะอาด มีคนรักใคร่เพื่อนรักปักใจ มากมายไมตรี
โอ้ใช่แล้วท่าน คุณธรรมข้อนี้ ทำเถิดน้องพี่ มากมีสุขใจ
โอโอลันลา เพื่อนผู้สดใส รู้จักฉันไหม ฉันคือน้องหมี แพนด้าน่ารัก ประจักษ์แสนดี น่ารักอย่างนี้ มีเพื่อนมากมาย เมื่อพบผู้ใหญ่ ฉันก็จะไหว้ อ่อนน้อมถ่อมกาย ใครก็เอ็นดู รับของผู้ใหญ่ อย่ามัวเฉยอยู่ ใครๆก็รู้ ขอบคุณเร็วไว เมื่อเราทำผิด รับกล่าวออกไป ว่าขออภัย ขอโทษทันที ทำตัวน่ารัก เพื่อนจากมากมี สุขสันต์ชีวี มีเพื่อนมากมาย ผู้ใหญ่เอ็นดู ปู่ย่าตายาย คุณครูทั้งหลาย รักเด็กแสนดี
โอ้ใช่แล้วท่าน คุณธรรมข้อนี้ ทำเถิดน้องพี่ มากมีสุขใจ
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ผมนี่ชักชักอยากจะเห็น อยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆ อยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้า อยากจะรู้มันอยู่ยังไง มันกินอะไรถึงได้โตมา กินยอดไม้ยอดไผ่ยอดหญ้า หรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคน มันกินอะไรเนาะ หมี
สวัสดีของสัตว์ทุกสิ่งสดใส อย่าละเลยไปความสามัคคี สิ่งนี้สำคัญรักมั่นไมตรี คุณธรรมข้อนี้จำไว้ยืนนาน ให้มีน้ำใจใฝ่ใจกล้าหาญสะอาดสะอ้านน่ารักสดใส อีกความขยัน มันเพียรเรียนไป จำขึ้นดวงใจ มีสามัคคี
โอ้ใช่แล้วท่าน คุณธรรมเหล่านี้ ทำเถิดน้องพี่ มามีสุขใจ เราสัตว์สุขสันต์ หรรษาสดใส บันเทิงเริงใจ สดใสเฮฮา ร้องรำทำเพลงคืนเพลงหรรษา มาสุขตลอดมา สัตว์พาสุขใจ
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าสัตว์ด้วยอ่าเดี๋ยวอยู่ข้างบนก่อนอยู่ข้างบนก่อน
เชิญเชิญอยู่ด้านบนก่อนนะ
อยู่ข้างบนก่อนนะครับ
บนก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณนะครับโรงเรียนแก้งคอวิทยาโดยนะครับท่านอาจารย์พจนประกรณ์ ที่นำน้องๆโรงเรียนแก้งคอวิทยามาร่วมแสดงในวันนี้นะครับเพื่อเราทำการฝึกซ้อมเป็นแรมเดือนเพื่องานนี้โดยเฉพาะเพื่อน้องๆชาวตำบลช่องสามหมอนะครับ
ครับผมก็ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับ
ครับผม
นี้นะครับน้องๆหนูๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับหลายๆท่านนะครับ เห็นเต้นกระจุกกระยิกอย่างนี้นะครับอยากจะเห็นว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างในเนี่ย
เป็นใคร
มีหน้าตายังไงเป็นหน้าตายังไงนะครับ
จะหล่อจะหล่อเหมือนจะหล่อเหมือน
พอเปิดชมหน้าออกเราจะเราจะกล้าเต้นอยู่อย่างนี้ไหมครับเราจะถามชื่อว่า
ชื่ออะไร
อะไรแล้วก็รู้สึกยังไงนะครับ
เอาเอาตัวไหนก่อนดี
เอาตัวแรกเลย
ตัวแรกตัวแรก
อันนี้หมาป่า
หมาป่า
หมาป่านะครับเอาเทียนเทียนหน้าหน่อยเทียนหน้าหน่อย
หน้าเลย
เอาเปิดโชว์ชมหน้าหน่อยครับ แอนเน่ นะครับ
แนะนำตัวเอง
เอาพี่ใครพี่ใครน้องใครดูเราเองนะครับ มารับตัวตัวหมาป่าแล้วเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หมาป่าแป๊บนึงนะเอาเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับ นี่
แนะนำชื่อนะครับ
ชื่อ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 อะไรครับ
นายมนเทียนอำพึงอาจครับ ชื่อเล่นชื่อบอยครับ
ชื่อเล่น ชั้น
อยู่ชั้นม หกทับหนึ่งครับโรงเรียนเก้งคอวิทยาครับ
อ่าปรบมือให้กับหมาป่าใส่ขึ้นใส่ขึ้นใส่ขึ้นเดี๋ยวอายเดี๋ยวอาย
สนุกสนุกไหมครับที่ใส่ชุดนี้ครับ
สนุกมากครับ มีความสุขมากที่ทำให้น้องๆมีความสุขครับ
อ่า
แล้วนี้พอเปิดหน้ามารู้สึกไงครับ
รู้สึก มีความสุขครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่อายครับ
โอเค
อ๋อเก่งมากครับเอาขอปรบมือให้หน่อยนะครับ
อ่าเดี๋ยว ปรบมือให้หมาป่าด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ๋ชอบตัวนี้มากเลยเมื่อกี้เห็นไปยืนรูดเสาเอาอีกรอบหนึ่งสิเอาเอาเอา
สีสันนะสีสัน
เอา ระวังด้วยเอาเอาทีขอทีขอที มีเพลงเปล่า เออเอาเอาไม่มีเจ็บเปล่าเมื่อกี้ชนชนอ่ะไปไปจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหน้า หน้าไหมเนี่ยกล้าเปิดหน้าไหม อายอีกเอาเสียงขอเสียงดังให้เขาเปิดหน้าหน่อยได้ไหม
เอาขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อย เปิดไหม เอาอีกเอาอีกขอเสียงอีกครั้งหนึ่ง โอเคเปิดไหม เอาอีกไม่ดังอีกเหรอ เอาให้ดังๆเดี๋ยวคราวนี้เขาเปิดแน่เอาขอเสียงหน่อย
เอาโอเคครับ มาแล้วครับมาแล้ว เอาตายเหงื่อแตกซิกเลยครับเหงื่อแตกซิกเลย เอาเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะครับเจ้าป่าหน่อยนะครับชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรเรียนอะไรนะครับ
ครับ ชื่อนายสุเมธพิมพ์สลาดนะครับ ชื่อเล่นเมฆ หกทับหนึ่งครับ โรงเรียนเก้งค้อวิทยาครับ
อ่า
อ๋อข้อวิทยานะครับ พอเห็น นี่เป็นเป็นสีสันนะครับเห็นเต้นลูกทรงลูกเซาอยู่นะครับก็ดีนะครับการแสดงออกนะครับตอนตอนใส่ชุดนะครับก็เป็นก็เป็นสีสันนิดนึงนะครับพอเปิดหน้ามาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
อ่า
อายครับ
อาย งั้นใส่
อายอายแล้วรู้สึกนะครับ
อ้าวต่อไปอยากดูตัวอะไร แพนด้า
ตอนมีแพนด้าครับมีแพนด้าเหรอ
มีแพนด้า มีแพนด้าจะเปิดง่ายไหม ไม่อีกอายอีก
อ้าวขอเสียงแล้วเอาขอเสียงให้มีแพนด้าหน่อย
ขอเสียงอีก
เอาตายแล้วมีแพนด้างานนี้เอาละครับเอาขอดูชมหน้าของมีแพนด้าหน่อยครับ
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยอ่าแนะนำตัวนะครับ
อ๋อขอเสียงปรบมือมีแพนด้าด้วยนะครับขอแนะนำตัวด้วยนะครับ
ครับ ชื่อนายอนุวัฒน์อ่อนท้าครับ ชื่อเล่นชื่อต้นม หกทับสองครับ โรงเรียนแก้งคอวิทยา
โอเค
รู้สึกเหมือนกับสิงโตไหมครับอายไหมครับ
<laughs> อายไหมครับ
เปิดไปแล้วก็อายนะ
อายก็ใส่คืนครับ อ่าเห็นตัว ดูตัวไหนอีก
เอาตัวไหนต่อครับตัวไหนต่อ
ฮิปโปฮิปโป อ่าฮิปโป
เอาฮิปโปฮิปโปก่อน
ฮิปโปเปิดไหม อายอีก
อายฮิปโปอาย
เสียงดังอีกดีกว่าเอาขอเสียงหน่อย แสดงว่าฮิปโปต้องเปิดแล้วล่ะเสียงดังมากอ่ะเปิดเลย
เอามาแล้วนะครับฮิปโป
อ่าแนะนำตัวเลย
ชื่อนพรัตน์ประสวัสดิ์ครับชื่อเล่นชื่อบาสอยู่หกทับสองโรงเรียนกังหอวิทยาครับ
รู้สึกไงครับถอดออกมาแล้ว
อายมากถึงมากที่สุดครับ
มาถึงวันสุดใส่คืน
ไอมากถึงมากที่สุดนะครับ
ทีนี้ ดูอะไร อ่ายีราฟแล้วกันเนาะยีราฟ อ่ายีราฟเปิดเปิดเปิดเลย
สวัสดีครับผมนาย นายนายกอบติสุนทรวัฒน์นะครับชื่อเล่นชื่อว่าโดมครับอยู่หกทับหนึ่งโรงเรียนแก้งคอ
ปรบมือพี่โดมด้วย อ่าต่อไปช้างครับช้างเปิดแล้ว
ครับชื่อนายนวัฒน์ดวงมาลีครับอยู่หกทับสามโรงเรียนแก้งคอวิทยาครับ
ขอเสียงปรบมือให้ตัวมาสคอตทั้งหกตัวด้วยนะครับเดี๋ยวน้องๆหนูๆนะครับจะได้นะครับจะได้ใกล้ชิดกับตัวมาสคอตนะครับตัวการ์ตูนของเราใกล้ๆอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับแล้วตัวมาสคอตแต่ละตัวจะมีรางวัลให้
อ่านะครับเดี๋ยว ใช่ดูข้างล่างเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ลงไปนะครับเปพอดีว่ามีใจดีนะครับมอบรางวัลมาเพิ่มเติมให้กับแมสคอตอีกนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีจากห้างส่วนนะครับทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวรธามแดงกรุ๊ปนะครับแล้วก็เป็นจพรรวมกันนะครับในครั้งนี้มีอะไรอีกนะครับข้างหลังที่สนับสนุนวันนี้
นะครับน้องๆหนูๆที่อยู่ใกล้ชิดนะครับจะมีรางวัลให้นะครับ
เอาเป็นว่าเป็นผู้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับที่สนับสนุนเรามาตลอดนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับปรบมือ
ขอเสียงปรบมือครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่ ตัวการ์ตูนจะลงไปแจก ของของของรางวัลนะครับให้กับน้องๆเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับน้องๆไปรับของรางวัลแล้วก็ถ่ายรูปกับพี่เขาได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับพี่เราจะทำการประกวดนะครับแข่งขันทำอาหารอีสานนะครับทำป่นปลาและอ่อมไก่เดี๋ยวขอพักสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะครับตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่ง
ครับเดี๋ยวก่อนขอขอเนี่ยสักสักสักห้านาทีนะครับ
ครับห้าที
เดี๋ยวน้องๆหนูๆนะครับน้องๆหนูๆวันนี้นะครับจะได้ใกล้ชิดกับตัวมัสคอตทั้งทั้งหมดครับแต่รบกวนนะครับน้องๆหนูๆนิดนึงนะครับ ช่วยเก็บขยะนะคนละชิ้นนะครับคนละชิ้นสองชิ้นต่อนะครับ
เก็บขยะนะครับ เก็บขยะคนละชิ้นนะครับได้รางวัลจากแมสคอตทุกตัวเลย
ครับเดี๋ยวจะได้รางวัลแน่นะครับวันนี้มีรางวัลให้ทุกคนครับ
เก็บขยะคนละชิ้นนะครับเก็บขยะเลย